สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ มาตามสัญญานะที่บอกว่า จะ นำเอาเหรียญ พระเครื่อง ของวัดป่าผาสุการาม รุ่นสร้างมหาเจดีย์ให้เอามาให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่น นะ มาวันนี้ก็จะนำเอาเหรียญ พระพุทธชินราช นะ เจ้าสัวนะครับมาให้พี่น้องได้ดูได้ชมกัน นี่ครับ นี่ครับ เหรียญพระพุทธชินราช เนื้อทองแดง ลงยา นะ ไปดูด้านหลังสักหน่อย เห็นไหมครับ เหรียญ พระพุทธชินราช ดูด้านหน้าครับ นี่แหละครับ เหรียญพระพุทธชินราช เจ้าสัว นะของวัดป่าผาสุการาม รุ่นสร้างมหาเจดีย์ นะ ต่อไปก็จะ ส่องกล้องให้ดูนะส่องกล้องดูให้เห็นแบบ ชัดๆกันเลย นะครับ ครับ ตอนนี้มาดู การส่องกล้อง ดู ให้เห็นแบบ ชัดๆมาดูครับ นี่ ด้านหน้า สมเด็จ พระพุทธชินราช ดูเส้นสายลายศิลป์ ดูศิลปะ ดูความ งดงาม แสงสะท้อน ระยิบระยับ จับตาเลยทีเดียว เห็นหรือไม่เห็นหรือไม่ ค่อนข้างชัดเจนค่อนข้างชัดเจนนะครับ นี่ดู คำว่า ชินราชเจ้าสัว ดูศิลปะ ดู ความงดงาม ของ องค์พระ ที่ตำนาน อบอกว่าเป็นพระที่สวยงามที่สุด ในโลกนะครับ คือสมเด็จพระพุทธชินราช ดู เส้นสายลายศิลป์ ดูแสงระยิบระยับงามจับตาเลยทีเดียว เห็นหรือเปล่า นี่ครับ ชินราชเจ้าสัว นี่ครับดูมาดูกล้อง หกสิบ เอ็กซ์ ดูแบบ ชัดๆไปเลย นะ นี่ครับ ชินราช เจ้าสัว นะ เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่านี่ครับ ชัดเจนชัดเจนชัดเจนนะ แสงสะท้อนแสงสะท้อน แสงสะท้อนดู นะ คำว่า ชินราชเจ้าสัวนะ ชัดเจนชัดเจนชัดเจน แต่ว่าแสงสะท้อนเยอะเหลือเกิน ต่อไปก็ดูด้านหลังสักหน่อยครับ นี่ครับ ดูความสวยงาม ดูศิลปะ ดู ยัน ดูยัน ดูยันดูยัน ดูเส้นสายลายศิลป์ มีคำว่า วัดป่าผาสุการาม หนองวัวซอ อุดรธานี สองห้าห้าแปดก็คือปีที่จะสร้าง ซึ่งอยู่ระหว่าง การสร้างพระมหาเจดีย์ นะครับ นี่ครับสวยงามมาก สวยงามมากสวยงามมาก ดูครับดูภาพรวม สวยงามมาก แสงระยิบระยับงามจับตาเลยทีเดียว นะ ครับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ ก็ ขอฝาก กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วย เพื่อ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ